ข่าวว่าค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ วลาโฮวิชไฟเขียวตัวแทนโอเคสัญญาใหม่กับทางยูเว่เป็นที่เรียบร้อย แฟนผีไม่เสียดายหรือเนี่ยโดยการทางด้านของดูซานวลาโฮวิชนะฮะศูนย์หน้าทีมชาติเซอร์เบียปรารถนาที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านของจูเวนตุสโดยตัวแทนของพวกเขาเองจะพบกับสโมสรในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ ซึ่งงานนี้กาเซต้าเดโรสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานข่าวนะว่าวลาโฮวิชนั้นไม่ได้มีปัญหากับการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของการจ่ายค่าจ้างและก็มีความยินดีที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านของต้นสังกัดจูเวนตุสยืดระยะเวลาสัญญาฉบับปัจจุบันไปอีกสองปีโดยสัญญาปัจจุบันของวลาโฮวิชนั้นยังคงมีอายุจนถึงปี สองพันยี่สิบหก แต่ว่ามีโครงสร้างของค่าจ้างเพิ่มเป็น สิบสอง ล้านยูโรในอีกสองปีสุดท้ายของสัญญาโดยจะเริ่มรับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ซึ่งเป็นปัญหาสำหรับทางสโมสรจูเวนตุสที่สถานะทางการเงินเวลานี้ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนโดยการรายงานข่าวของกาเซต้าระบุเลยนะว่าตัวแทนของวลาโฮวิชเนี่ยกำลังจะเข้าและก็เจรจากับทางผู้บริหารสโมสรจูเวนตุสในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้โดยศูนย์หน้าทีมชาติเซอร์เบียทราบดีว่าสโมสรลำบากใจที่จะจ่ายค่าจ้างระดับ สิบสอง ล้านยูโรต่อปีจึงเต็มใจที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ที่มีการกระจายค่าเงินนะฮะในจ้างในอีก สี่ ปีข้างหน้าหรือจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด อย่างเหมาะสมในครั้งนี้นั่นเองนะ ในการนี้ก่อนหน้านี้มีการพูดคุยเบื้องต้นระหว่างดาโก้บริสติชตัวแทนของวลาโฮวิชกับทางด้านของคริสเตียโนจุนโตรีผู้ในการการกีฬาของสโมสรไปบ้างแล้วและเป็นไปในเชิงที่บวกนะฮะดังนั้นการพบกันในครั้งต่อไปจะเป็นการสรุปรายละเอียดของข้อตกลงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรเสียดายไม่ใช่ยิ่งหยอกนะเรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้เทนฮากเมินกระแสผีโยงซีดานมั่นใจเซอร์จิมหนุนหลังอย่างแน่นอนโดยทางเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูมั่นใจว่าเก้าอี้ของตนเองยังแข็งแกร่งใต้การบริหารโดยกลุ่มอินีออสสปอร์ตของทางด้านของเซอร์จิมแรดคลิฟต่อให้มีกระแสการเชื่อมโยงเทรนเนอร์บารมีมากบารมีอย่างอย่างด้านของซีดีซีดานในครั้งนี้ก็ตามที มิสเตอร์แรดคลิฟออกมาแสดงวิสัยทัศน์หลายอย่างระหว่างสัปดาห์ก่อนเมื่อได้รับอนุญาตจากทุกภาคส่วน ในการบริหารองค์กรปีศาจแดงอย่างถูกต้องโดยหนึ่งสิ่งที่เน้นย้ำก็คือการสร้างความสำเร็จอันยั่งยืนโดยนิยามของเจ้าของร่วมในยูไนเต็ดนะฮะตีความได้ว่าทำทุกอย่างแบบมีแบบแผนและก็ยุทธศาสตร์เนี่ยดังนั้น อี ที เอช จึงเบาใจได้ว่าเวลามีปลุกปั้นนะฮะจิกทีมของตนเองเนี่ยแค่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องต่อให้มีข่าวเจ้าของร่วมในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีหมายตาซีดานมาเสียบเก้าอี้ในครั้งนี้ก็ตามทีผมอยู่ที่นี่ภายใต้สัญญาผูกมัดสามฤดูกาลดังนั้นผมไม่ใส่ใจกระแสเชื่อมโยงกุนซือชาวดัตช์ได้กล่าวทิ้งท้าย ตัวผมเองนั้นก็มีความมั่นใจในแค่กระบวนการการพัฒนาทีมดังนั้นไม่สนหรอกนะว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นกับรอบตัวที่เกิดขึ้นผมมีโอกาสจะหารือกับทางด้านของจิมแรคคลิฟหลายหนแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวรวมไปถึงทางเซอร์เดฟเบรฟอร์ชประธานอีนีออสสปอร์ตดังนั้นเราทราบกันดีนะว่าเราคุยเรื่องอะไรกันเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจและก็สัมผัสได้ว่าพวกเขานั้นก็เชื่อมือผมเป็นอย่างมากผมพยายามจะมีสมาธิกับทีมผมต้องหาทางแก้ไขปัญหากับทีมแก่ทีมทีมนี้ให้แสดงผลงานที่ดีที่สุดนะฮะในความสามารถออกมามันมีแต่ความใส่ใจในเรื่องดังกล่าวไม่มีสมาธิไปกับข่าวลือในครั้งนี้เราเองนั้นกำลังพูดถึงอนาคตมันคืออนาคตร่วมกัน โดยการที่ทางบ้านของทาง อี ที เอช ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้นะฮะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับหาได้ยังไงวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่าง Nottingham Forest เจอกันด้านของแมนยูในช่วงวันพรุ่งนี้ โดยกันนี้เรามาดูความเป็นไปก่อนเกมในศึก เอฟ เอ คัพในช่วงกลางสัปดาห์นี้พร้อมความเคลื่อนไหวของทั้งสองทีมอัปเดตนักเตะที่ไม่พร้อมในการลงสนามและคาดการณ์ผลการแข่งขันในครั้งนี้นั่นเองนะเดี๋ยวกันนี้เรามาดูกันที่ทางฝั่งของทางด้านผลงานนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะฮะก่อนจะไปดูสภาพความพร้อมกันต่อนั้นเริ่มไปที่ทางฝั่งทางด้านของ Nottingham Forest ผลงานห้านัดหลังสุดนั้นก็จะมีแพ้ชนะแพ้ชนะและก็เสมอ โดยงานนี้ Nottingham Forest นะผมชนะเพียงแค่ หนึ่งจากทั้งหมดหกนัดหลังในเกมลีกโดยล่าสุดพวกเขาเองนั้นเพิ่งจะโดนแอสตันวิลล่ากลับมาถล่ม สี่ต่อสอง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่รายการนี้ Forest ยังไม่เจอทีมจากทางลีกสูงสุดเลยโดยเอาชนะแบล็กพูลและก็บริสตอลซิตี้มาได้ในช่วงสองรอบที่ผ่านมา โดยงานนี้ทางบ้านของความพร้อมของนอตติงแฮมทีมของดูโน่เอสปิริโตซานโตจะไม่มีชื่อของทางด้านโอราไอนาวินรีโบรีอิบราฮิมาซันกาเร่นูโน่ตาวาเรสและก็คริสวูชในเกมนี้แน่นอนเนื่องจากว่ามีปัญหาการบาดเจ็บในครั้งนี้อยู่นั่นเองนะ ส่วนฝั่งนะผมทางด้านของคาดการณ์ตัวจริงของทางด้าน Nottingham Forest นั้นก็จะมีผู้รักษาประตูเชนเนอร์กองหลังก็จะเป็นเนียสคาเต้โมรินโญ่ฟิลิเป้และก็วินเรียนกองกลางก็จะเป็นโอดอยส์ดานิโรคลิฟไวส์โดมิงเกสเอบรันกากองหน้าก็จะเป็นอาโบดิยี่ในครั้งนี้นั่นเองนะส่วนผลงานทางด้านหลังสุดของทางด้านของแมนยูนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ แมนยูของเรานั้นก็จะมีแพ้ชนะชนะชนะและก็ชนะนะครับในการนี้ทางด้านของแมนยูเนี่ยล่าสุดนั้นเพิ่งจะพลิกล็อกพ่ายคาบ้านต่อทางด้านฟูแล่มมาแบบว่าสดๆร้อนๆหนึ่งต่อสองเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาชนิดที่มาโดนยิงประตูชัยช่วงทดเวลาบาดเจ็บส่วนในเกม เอฟ เอ Cup นั้นปีศาจแดงเองก็มาเจอกับทีมลีกล่างนะฮะเป็นส่วนใหญ่ทั้งวีแกนและก็รอบก่อนหน้านั้นที่เอาชนะนิวพอร์ตมาได้ในครั้งนี้ โดยทีมของเอริกเทนฮากยังไม่สามารถจะเรียกใช้งานอารอน วานบิสซาก้า อลิซานโด มาชิเนช อองโตนี่ มาซิยาน ไบสันเมาส์ ไทเรล มาเลเซีย บรุกชอ และก็รัสซุสฮอยรุนในเกมนี้ได้ เนื่องจากว่ายังต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บ โดยคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงของทางด้านแมนยูในครั้งนี้ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นโอนาน่ากองหลังก็จะเป็นดาโปรด แม็กไว วาวรัน และก็ลินเดเลิฟ กองกลางก็จะเป็นแอนโทนี ไมโน เบรโน กาเซมิโร การานาโช และกองหน้าก็จะเป็นมาคัส แรชฟอร์ดในครั้งนี้นั่นเองนะ ส่วนคาดการณ์ความเป็นไปและก็ผลการแข่งขันในครั้งนี้ที่จะต้องเจอนั้นเป็นการพบกันของสองทีมที่เพิ่งจะแพ้มาในเกมสัปดาห์ก่อน โดยทางด้านของ Nottingham Forest บุกไปโดนแอสตันวิลล่าอัดกลับมา สี่ต่อสอง ขณะที่แมนเชสเตอร์เเองก็พ่ายคาบ้านต่อทางด้านฟูแล่มไป หนึ่งต่อสอง ขณะที่ในรายการนี้ทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันกับทีมลีกสูงสุดของทีมเลยแม้แต่ครั้งเดียว จากสองรอบที่ลงเล่นนับตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ รูปเกมคาดกันว่าต่างฝ่ายต่างที่จะเตรียมเปิดเกมบุกเข้าใส่กัน ทีมเยือนอาจจะต้องครอบครองบอลได้มากกว่าเล็กน้อย ขณะที่เจ้าบ้านจะเน้นบอลทะลุช่องเข้าสู่พื้นที่อันตราย โดยมีมอร์แกนกิฟต์ไว้เป็นหัวใจของเกมรุก เชื่อว่าทั้งสองทีมจะเน้นอย่างเต็มที่สำหรับถ้วยใบนี้ด้านปีศาจแดงเองแน่นอนว่าเอริกเทนฮากมีแนวทางที่ค่อนข้างชัดเจนในการจะส่งชุดใหญ่ลงเล่นในทุกรายการ ขณะที่ฟอเรสต์เองนั้นก็ไม่มีอะไรจะต้องลุ้นเหลือเพียงแค่รายการนี้เท่านั้นที่พวกเขายังจะหวังได้ แม้แมนยูจะดูเหนือกว่าค่อนข้างจะชัดเจน แต่พวกเขาเองนั้นก็ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ายังไม่มีความแน่นอนมากพอ ขณะที่นอตติงแฮมเองนั้นจะมีเกมรุกอันดับอันดุดัน แต่เกมรับก็มีปัญหาชัดเจนเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามทีมเยือนจะประมาทไม่ได้เลยนะ เพราะผลล่าสุดที่พบกันณสนามแห่งนี้เป็นฟอเรสต์ที่เอาชนะไปได้ สองต่อหนึ่ง เมื่อปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา นั่นทำให้คาดการณ์กันว่าเกมนี้จะไม่ง่ายสำหรับทางด้านของพลพรรคเลชเดวิลอย่างแน่นอน อย่างเก่งก็น่าจะบุกมาเฉือนชนะ แต่ว่าทางเจ้าถิ่นเองนั้นก็มีลุ้นเล็กๆนะฮะ เช่นเดียวกันหากว่าพวกเขาเนี่ยเล่นกันอย่างรัดกุมมากพอในครั้งนี้ โดยคาดการณ์ความเป็นไปในครั้งนี้ก็ไม่แน่นะผมอาจจะมีโอกาสพลิกล็อกกันได้ เพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทเป็นอันขาดนะแมนยูของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเซอร์จิมสั่งลุย สื่อเผยแผนนี้เสริมทัพแมนยูพร้อมงบประมาณและก็แนวทางในการซื้อนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางเบนเจคอบสื่อชื่อดังของทีมรายงานข่าวว่าแมนยูยอดทีมแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีแผนจะทุ่มงบประมาณประมาณราวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านปอนด์ในการเสริมทัพนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่การเข้ามาอย่างเป็นทางการของผู้บริหารใหม่ลงทุนกลุ่มทุนอย่างทางด้านของ อี ดี ออส และก็เซอร์จิม แรดคลิฟฟ์พวกเขาก็เริ่มเดินหน้าจัดการเรื่องภายในสโมสรทันทีซึ่งการจับจ่ายซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งในประเด็นที่หลายคนกำลังให้ความสนใจโดยเบนจาคอบเองภายใต้ ได้แหล่งข้อมูลแหล่งข่าววงในของสโมสรบอกว่าปีศาจแดงเตรียมทุ่มงบสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์เป็นงบประมาณในการเสริมทัพซึ่งแบ่งงบประมาณใหม่ประมาณราว ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะฮะและจากการขายนักเตะเดิมที่ไม่อยู่ในแผนการนำทีมอีกประมาณราว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ด้วยกันในครั้งนี้รวมแล้วก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ